ว่าอนิเมะดาบพิฆาตอสูรภาค2อ่ะกำลังจะเข้าพี่
จัดให้หนึ่งชุดใหญ่เลย
เย้เมื่อยว่ะ
พี่โดแล้วมึงเอาขามาพาดทำไมตรงนี้วะ
มันก็เพราะว่ามึงอ่ะเป็นแค่น้องน้องไส้
อ่ะนี่โดดาบพี่ซื้อมาให้แล้วนะ
โอ้โห
ส่วนนี้ของแก อากาศดีจังเลย
อ้าว ตื่นเช้าจังเลยพี่จ๊าบ ไม่ได้กลับบ้านมาตั้งหลายวันไปทำงานเป็นอาทิตย์เลยเป็นไงบ้างที่นี่
สบายดี
เด็กๆสองคนเป็นไงบ้าง
เรียบร้อย
ดีมากเลยอย่างนี้ก็สบายใจละ เมื่อกี้เหมือนเห็นอาร์ตอะแบบ ไม่ค่อยสบายใจหน้าเหมือนแบบหม่นๆเครียดๆเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี
เฮ้ยทำไมอะประจำเดือนมาก่อนนะปกติก็ป .5 ป .6 นี่เพิ่งขึ้นป .4 มาแล้วเหรอ
ปรับไวไงฮอร์โมนปรับไวช่วงนี้
แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
ไม่มีอะไรผิดปกติ
เด็กๆไม่ดื้อแล้ว
เรียบร้อยทุกอย่าง
เรียกมาได้ไหม
เรียกได้
เดี๋ยวลองเรียกดูนะเรียกใครก่อน
เรียกโดมา
ด้า มาไวมาก
สวัสดีครับพี่วานสวัสดีครับพี่ชาร์ป เป็นไงบ้างพี่ไม่เจอตั้งนานอ่ะสบายดีไหม
อัธยาศัยดีมากเลยอ่ะ ล่าเริงมากอยู่กับอาร์ตสองคนเป็นไงบ้าง
สบายดีครับสนุกดีเล่นด้วยกันสองคนเนี่ย
เหรอไม่ทะเลาะกัน
ไม่มี
แย่งของกันไหมเนี่ย
ไม่แย่งครับแบ่งปันกันตลอด
โอ้ดีว่ะงั้นเดี๋ยวเรียกอาร์ตมาด้วยกันนะ มาไหมเนี่ย
มา
อาร์ต
ครับ
อาร์ตนั่งอะไรข้างล่างหรอคือนั่งข้างบน นั่งข้างบนข้างล่างมันสกปรก ขยับมานั่งด้วยกัน
ครับพี่
อาร์ตเป็นยังไงบ้างฮะ
เออ
อ้าว ทำไมไม่พูดอะเป็นอะไรล่ะเนี่ย
คือ
ทำไมไม่พูดล่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่
เหรอ
ครับ
เป็นยังไงบ้างแล้วเห็นแบบว่าดูซึมเศร้าอะไรเงี้ยไม่เห็นแบบร่าเริงเลยอ่ะ
สบายดีครับ
สบายดีนะ
ใช่ครับ
อยู่กันก็ดีแล้วดีนะเนี่ยพี่ชาร์ปสอนดีมากสมแล้วที่ให้ลาออกจากงานมาดูน้องๆทั้งสองคนดีใช่ไหม
ดีครับ
ดีใช่ไหม
ดีครับ
สบายใจละงั้นเดี๋ยวพี่บานขอตัวไปอาบน้ำแล้วไปทำงานต่อนะไปนะพี่ยานะฝากดูแลน้องด้วยไปนะนะ
ทำดีมาก อยู่กันยาวเนี่ย พี่วานไปทำงานแล้ว พี่ชาร์ป ผมอ่ะได้ข่าวมาว่าอนิเมะดาบพิฆาตอสูรภาค2อ่ะกำลังจะเข้าพี่
เฮ้ยพี่ก็ชอบเหมือนกัน
ผมก็ชอบเหมือนกันพี่
ใครถามความเห็นแก
หืม
เฮ้ยพี่ชาร์ปผมอะอยากได้ชุดกระดาษมากเลยอะถ้าผมได้วันนะผมว่าผมต้องตั้งใจเรียนแน่เลยอะ
จัดไปน้องพี่จัดให้หนึ่งชุดใหญ่เลย
เย้
ผมก็จะตั้งใจเรียนเหมือนกันครับพี่
อย่างเก้เนี่ยนะจะตั้งใจเรียนไม่ติดที่พี่วานนะจ่ายค่าเทอมให้ไปเลี้ยงควายยังจะดีสักกว่าเลย เฮ้ยพูดแล้วอารมณ์เสียไปดีกว่า
สมหน้า เฮ้ยพี่ช้าไปนานจังเลยอ่ะ เมื่อยว่ะ
เฮ้ยโด แล้วมึงเอาขามาพาดทำไมตรงนี้วะ
ทำไมกูจะทำไม่ได้วะมันก็เพราะว่ามึงอ่ะมึงเป็นแค่น้องนอกใจ เฮ้ยเจ็บคอว่ะตะโกนเสียงดังแล้วน้ำไหมกูดิไป
แล้วกูทำไมต้องเอาให้มึงด้วยวะ
เมื่อไหร่มึงจะฉลาดขึ้นมาวะมึงอะนะควรจะทำตัวดีกับกูเข้าไว้แล้วกูจะไม่ฟ้องพี่ชาร์ปเลยมึงจะอยู่บ้านให้มีความสุขไงไปเอาน้ำให้ลงไป
อ่ะ
ฮะ อะไรเนี่ย ทำไมมึงลินมาให้กูเต็มขนาดนี้เนี่ยนี่มึงจะประชดกูใช่ไหมโอ้โห น้ำหกเต็มพื้นเลยเนี่ย เฮ้ยมึงไปหาอะไรมาเช็ดดิ
แล้วมึงทำไมไม่หามาเช็ดเองอ่ะกูก็เอาน้ำมาให้มึงมาแล้วเนี่ย
โอ้โหก็ดูมึงลินมาให้กูดิมึงลินอย่างเงี้ยกูจะกินยังไงหรือมึงจะเอา ไป
อะไรวะ แล้วทำไมมึงต้องทำแบบนี้กับกูด้วยวะ
ก็มึงลินมาให้กูเยอะอ่ะมันก็เลยหกหมดเลยไง ไปเช็ดไปต้องร้องเฮ้ย เอ้า เฮ้ย พี่ชามา นั่งดี พี่ชักกลับมาแล้วเหรอครับ
พี่กลับมาแล้ว อาร์ตไม่หัวเปียกตัวเปียกหมดเลยเนี่ยเล่นน้ำมาใช่ไหม
คือผม
ใช่ครับพี่ผมห้ามมันแล้วนะแต่มันก็ไม่ยอมฟังผมอ่ะมันบอกว่ามันร้อนอ่ะพี่
ค่าน้ำก็แพงยังไม่ช่วยกันประหยัดอีก
คือแบบว่า
เฮ้ยก็ขอโทษพี่เขาไปดิวะ เร็ว
ขอโทษครับพี่
ขอโทษก็จบแล้ว
อ่ะนี่ดูดาบพี่ซื้อมาให้แล้วนะ
โอ้โห ของมาพี่ โอ้โห อย่างสวยเลย
เอาส่วนนี้เสื้อคลุมนะ
ของมากครับพี่โอ้โห เสื้อคลุมด้วย
ส่วนนี้ของแก เดี๋ยวของแก
สวย
เล่นกันดีๆล่ะอย่าแย่งของกัน โด
ครับ
เล่นกันดีๆล่ะอย่าแย่งกันนะ
ได้ครับผมมากครับพี่
เสื้อ ลองใส่ดูนะ
ได้ครับ
ลองใส่เสื้อดูดีกว่า
ได้ป่าวะ โอ้โห พอดีเลย มีดาบเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ
โอ้ เอาใส่บ้างดีกว่า เอ้าแล้วทำไมไม่เป็นเสื้อคลุมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่เสื้อคลุม โอ้ เหมือนผู้หญิงเลยอะ ดูดาบดิดาบก็ไม่ค่อยเหมือนของจริงสักเท่าไหร่เลยอะ โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
สวยกว่าตั้งเยอะ
ดาบก็สั้นเสื้อก็ใหญ่ แต่เอ๊ะกางเกงหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย มึงใส่เสื้อดาบพิฆาตอสูรยังไงให้กางเกงหายวะไอ้คนแคะเอ้ย
พี่ชาบครับทำไมดาบผมมันสั้นจังเลยอ่ะแล้วเสื้อก็มาเป็นเสื้อคลุมเหมือนเขาด้วยอ่ะพี่
ฉันอุตส่าห์ซื้อมาให้แก แกยังเรื่องมากอีก อยากได้เสื้อคลุมมากใช่ไหม ได้รออยู่ตรงนี้แหละ อยากได้เสื้อคลุมมากใช่ไหม ได้
โอ้ย พี่ทำไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วไหมจริงๆ
โดมาช่วยพี่หน่อยครับ
ไม่ช่วยอะไรครับ
ช่วยถือหน่อยครับ
ครับผม
เฮ้ย
พี่จะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย นิดนึง แล้วพี่ตัดเสื้อผมทำไมอ่ะ
เอาไปเสื้อคลุมที่แกอยากได้ ไป เฮ้ยเหนื่อยไปพักผ่อนก่อนดีกว่า
สมหน้าไอ้คนโลภมาก